สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ กระซิบบอกเล่าเรานำเสนอให้ชมกับรถกระบะพร้อมขับพร้อมใช้กันเช่นเคยค่ะ สดได้ผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สบายๆ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ กับรถกระบะ Toyota Vigo Cab ค่ะ รถปี 07 คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน ชุดโอนภาษีไม่ขาดค่ะ ราคา 169,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เกินนะคะ รถอยู่ในจังหวัดลำปางค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องสวยสะอาดไม่หยดไม่เยิ้มนะคะ คานหน้ายังสวยค่ะทุกท่าน ดูรูปเบื้องต้นเพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 68 ค่ะ ถึงเดือนเมษาเลยค่ะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้สบาย สนใจไม่ว่าจะสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ท่านโทรไปคุยโดยตรงกันก่อนค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ และควรเดินทางเข้าไปชมตัวรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองเช่นกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ